ขอบคุณนะคะเรือแจวได้ราบรื่นทุกอย่างราบรื่น
7 ธันวาคม 2567 ชาวเน็ตแห่แชร์คลิป พระจริยวัตรอันงดงาม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงดำรัส ขอบคุณนะคะ เรือแจวได้ราบรื่น ทุกอย่างราบรื่น ต่อนายกรัฐมนตรีและเจ้าพนักงาน ในวันที่ 12 ธันวาคม พศ 2562 ในหลวงพระราชินี เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เจ้าฟ้าทีปังกร เสด็จออกจากพระราชวังดุสิตไปยังท่าวาสุกรี ในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 ต่อมาเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เข้าเทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ที่สะพานฉนวนประจำท่าราชวรดิฐ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีเสด็จขึ้นสะพานฉนวนประจำท่าราชวรดิฐ แล้วตามเสด็จไปเฝ้าณพลับพลาที่ประทับรับรอง ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา มีพระดำรัสต่อนายกรัฐมนตรีและเจ้าพนักงานว่า ขอบคุณนะคะ เรือแจวได้ราบรื่น ทุกอย่างราบรื่น
ขอบคุณนะคะเรือแจวได้ราบรื่นทุกอย่างราบรื่น ขอบคุณนะคะเรือแจวได้ราบรื่นทุกอย่างราบรื่น